สวัสดีค่ะท่านผู้ชม สวัสดีค่ะ FC ที่น่ารักของป้านาถทุกคนนะคะ คลิปนี้นะคะมาชมว่าวันนี้ป้านาถได้อะไรมา วันนี้ได้เหรียญสวยๆมาค่ะทุกคนนี่ค่ะ อันนี้จะเป็นเหรียญ ที่ระลึกนะคะ ชนิดราคา1บาท 1บาทที่ระลึกตัวติดผลิตน้อยก็จะมี นี่เลยนะคะ ตัวติดผลิตน้อยอันดับหนึ่งของเหรียญ1บาทที่ระลึกค่ะ คือ WHO เนี่ยค่ะเหรียญตัวติดผลิตน้อยอันดับหนึ่ง ของเหรียญที่ระลึก1บาทค่ะ เหรียญที่ระลึก องค์การ อนามัยโลก WHO นะคะ แล้วก็มีอะไรอ่ะ3รอบ อันนี้ก็คือตัว นิยมอันดับหนึ่งนะคะ เหรียญยอดนิยมอันดับหนึ่งคือเหรียญนี่เลยค่ะ เหรียญ <coughs> เสด็จนิวัตร เสด็จนิวัตรเขาได้รับความนิยมสูงสุดเป็นอันดับหนึ่ง ส่วนเหรียญ ที่หายากเป็นอันดับหนึ่งก็คือ WHO นะคะ อันนี้จำนวนผลิตเพียง1ล้านเหรียญ ส่วนเหรียญนี้จำนวนผลิตถึง4ล้านกว่า 4ล้านกว่ากับ1ล้าน ราคาขายเท่ากันค่ะ ไม่ต่างกันเลยนะคะ เช่นเดียวกับเหรียญ10 บาท2สี เอเปกกับครุฑ ประเภทเดียวกันเลย เอเปกผลิต1ล้าน ครุฑผลิต5ล้าน ราคาซื้อขายเท่ากันได้รับความนิยม อันนี้เหมือนกัน เปรียบเทียบได้เลย เปรียบเทียบกันได้เลย WHO จำนวนผลิต1ล้านเหรียญ เสด็จนิวัตรจำนวนผลิต4ล้านเหรียญแต่ราคาเท่ากัน ส่วน3รอบนี้ผลิต3ล้านเหรียญ ส่วนผลิต2ล้านเหรียญคือมีไหมเนาะไม่มีมา เขาจะมี สถาปนาพระบรมมาเยอะมากเลยค่ะ100เหรียญนะคะ แล้วก็จะมีไถนามา10เหรียญ แล้วก็จะมี10บาท เพราะนั้น มี2เหรียญนี้ด้วย อันนี้เหรียญ5บาทปี30ค่ะ ที่เรียกกัน5หงหง30นะคะ เหรียญ5บาทเรือหงปี2530 5บาทเรือหงจะมีผลิตแค่2พ.ศ. นะคะพ.ศ. 2530และ2531เพียง2พ.ศ.เท่านั้น จริงๆวันนี้ป้านาถลืมป้านาถว่า จะไลฟ์ตั้งแต่กลางวันมัวทำโน่นนี่นั่นเลยลืมนึกขึ้นได้หัวดูเวลาจะเก็บของขึ้นรถเตรียมไปตลาดนัดพรุ่งนี้ วันอังคารเจอกันตลาดไทย เตรียมจะเก็บของขึ้นรถไปตลาดไทยพรุ่งนี้ นึกขึ้นได้เออวันนี้ยังไม่ได้ไลฟ์เลยยังไม่ได้พูดคุยกับ พี่น้องเลยเลยต้องมาไลฟ์ค่ะ จริงๆ ที่มาไลฟ์ที่มาพูดคุยเพราะว่านี่แหละค่ะต้องการที่จะพูดคุยเฉยๆไม่มีอะไรเลยนะคะ จะว่ารายได้หรืออะไรทั้งหมดอ่ะไม่มีนะคะแทบจะไม่มีเพราะว่าช่วงนี้เขา อะไรอ่ะ ช่วงนี้เฟซเขาไม่ค่อยมีโฆษณา นะคะ ที่คนทำคลิปเรียวอ่ะนะคะจะรู้ช่วงนี้ไม่มีโฆษณาเข้าเขาคนไม่ซื้อโฆษณา วันนี้ได้มานะคะเหรียญ1 บาทสวยๆนะคะเหรียญ1 บาท เหรียญ1 บาทตัวติดผลิตน้อยเนี่ยค่ะหายากมากนะคะในอะไร WHO ของป้านาถอันนี้3 รอบอ๋ออันนี้3 รอบแล้วก็ เนี่ยค่ะ WHO เนี่ยค่ะชอบมากเลยเหรียญนี้เพราะว่าเหรียญนี้จะเป็นเหรียญที่หายากสุดในบรรดาเหรียญวาระ1 บาทที่เราจะจัดชุดให้ครบอะเนาะส่วนมากจะขาดนี่แหละค่ะขาด WHO ค่ะ WHO นี่เขาจะหายาก เขาจะเป็นอะไรที่ จำนวนผลิตเขาน้อย ผลิตเพียง1 ล้านเหรียญส่วนเหรียญที่ผลิตเยอะนะคะอย่างเสด็จนิวัฒน์เนี่ยเห็นไหมคะ เสด็จนิวัฒน์จำนวนผลิต4 ล้านกว่านะคะแต่เขาได้รับความนิยมค่ะราคาเขาอยู่ใกล้เคียงกันกับ WHO เลยนะคะราคาซื้อขายท้องตลาด ก็จะมีอะไรมาอีกอ่ะเดี๋ยวมาดูต่อ เดี๋ยวกันนะไล่ก่อนอันนี้100 เหรียญค่ะเหรียญสถาปนาพระบรมนะคะเหรียญนี้น่าเก็บสะสมนะคะเหรียญสถาปนานะคะรัชกาลที่10นะคะเนี่ยค่ะเป็นเหรียญ เหรียญ น่าจะเป็นเหรียญแรกของพระองค์ท่านเนาะเพราะเหรียญต่อจากนี้ก็คือจบเสนี่ทีหลังเนาะสถาปนาก่อนใช่ไหมคะเนี่ยค่ะเป็นเหรียญแรกของพระองค์ท่านนะคะ เหรียญแรกของรัชกาลที่10มีความหมายอย่างยิ่งเลยน่าเก็บน่าสนใจค่ะนะคะน่าเก็บสะสมมากเลยนะคะเหรียญ สถาปนามีอนาคตแน่นอนเป็นเหรียญแรกของรัชกาลที่10ค่ะ เนาะใช่ไหมใช่สิเป็นเหรียญแรกของรัชกาลที่10เพราะ วาระ1 บาทก็จะมีสถาปนาแล้วก็จบเสนี่คือทีหลังละใช่ไหมคะ น่าเก็บค่ะเหรียญหนึ่งเหรียญที่มีอนาคต นะคะน่าเก็บแต่จำนวนผลิตเขาเยอะนะคะเยอะมากค่ะส่วนเหรียญที่จำนวนผลิตน้อยสุดก็จะเป็นนี่แหละค่ะ WHO นะคะเหรียญ10 บาท WHO จำนวนผลิตเพียง1 ล้านเหรียญส่วนเหรียญเสด็จนิวัตร อันนี้เขาผลิตเยอะเห็นไหมคะป้านาถมีได้มาเยอะเลยอันนี้ เสด็จนิวัตรจำนวนผลิต4 ล้านเหรียญ ส่วนเหรียญ3 รอบค่ะก็ผลิตจำนวนผลิตนะคะ3 ล้านเหรียญนะคะตามนี้เลยเหรียญ1 บาทค่ะ1 บาทที่ระลึก1 บาทวาระนะคะ1 บาทวาระจะมีทั้งหมดด้วยกัน18 วาระนะคะรวมกาญจนาด้วยค่ะ รวมทั้งปีกาญจนาด้วยนะคะ18 วาระ